สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ดัมมี่แลนด์ นะคะทุกคน ซึ่งเกม ดัมมี่แลนด์ อันนี้นะคะ จะเป็นเกมฟรีนะคะ เล่นฟรีนะคะ ไม่เกี่ยวกับ เว็บพนันนะคะ โอเค แล้วก็วันนี้เรามีเหรียญมา ห้าล้านเหรียญนะคะทุกคน แล้วก็ เฮ้ยทุกคน ทุกคนอันนี้คือเรานะคะ ทุกคนสามารถแอดเรามาได้นะคะ เราอยากมีเพื่อนเยอะๆค่ะ เพราะว่าชีวิตนี้มีเพื่อนหนึ่งคนถ้วนนะคะ เราจะมาเล่นสล็อตกันนะคะทุกคน โอเค เราจะไปเล่นเกม เกมม้า ม้าทอง อันนี้ โอเค เป็ด แสนเจ็ดไปเลย หมุนไปเลยร้อยที ถ้าอันนี้มันเต็มอ่ะ มันก็จะได้ free spin สองอันเนี้ย สีฟ้ากับสีเขียว แล้วก็สีแดงมันได้อะไรไม่รู้อะ ได้ที่มันเปิดเปิดอะทุกคน อุ้ย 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 ทุกคนสองล้าน สองล้าน อันนี้ big win หรอ อันนี้แค่ big win เองหรอ ก็เยอะนะอยากได้ free spin อะ เมื่อไหร่จะเต็มอะ สีเขียวเต็มได้ยัง อุ้ยทุกคนดูดิอ้วนมากเลยอะ ตั้งแต่สี่ล้านแล้วทุกคน สามล้านแล้ว อุ้ย อู้อุ้ย อุ้ย อู้อุ้ย ได้ free spin อีกสองครั้ง แปดล้านทุกคน แปดล้าน ว้าว โอ้ เรามีสิบเอ็ดล้านแล้วทุกคน เราเล่นมาแค่สองนาทีเองเนี่ยอุ้ย น้องแดงอ้วนมากเลยค่ะ เป็นน้องเขียว น้องแดงอ้วนมากทุกคน เมื่อไหร่มันจะปิด โอ้โห เหลือเจ็ดล้านแล้ว เฮ้ยสิบล้านแล้ว อุ้ยอุ้ย ปิไม่ไหวแล้วอะ อู้ บิ๊กวินอีกแล้ว อุ้ย มีสิบล้านแล้ว สีแดงจะจะแตก เอ้ย ไม่ใช่ จะจะปิดตอนไหนเก้าแสน เฮ้ย เธอเมาส์หาย โอ้ย สีเขียว คือ มันไม่ไหวแล้วเนี่ย มันไม่ไหวแล้วเนี่ย ทำไมอันนี้มันสีฟ้าไม่ไม่เพิ่มเลยอะ เหลือเจ็ดล้านแล้วทุกคน ทำไมทำอย่างนี้อะน้องเขียว อุ้ย อันนี้คืออะไร โอ้ทุกคน super win ยี่สิบเก้าล้าน เอ้า เอาใหม่ เราหกล้านแล้ว คือเราสีเขียวแตก เอ้ย เราสีเขียวปิด อ๋อทุกคนถ้าน้องเขียวไม่ปิดเราก็จะไม่เลิกเล่นนะคะ โอ้ เหลือสี่ล้านแล้ว น้องเขียว โอ้เหลือสามล้านแล้ว อย่ามาตลก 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 โอ้ คือยังไง คือยังไง ตอนแรกคือดีใจมากนะ ตอนแรกที่ได้สิบล้านดีใจมาก เพราะว่าไม่เคยได้เลย อุ้ย ทุกคนเราจะมาเสี่ยงดวงกันนะคะ ถ้า เนี่ย เราชอบได้แต่อันสีเขียวอะ ทำไมวะ ไม่เข้าใจเลย สีฟ้ามาแล้ว เอาไหนดี สีฟ้า สีฟ้าก็ได้ สีฟ้าก็ดี อุ้ย สีแดงอะ อยากได้สีแดงมากเลยอะ โอ้ย ทำไมต้องเปิดได้เขียวด้วย ไอ้นี่คืออะไร เอาทุกคน ถ้าเปิดได้สีเขียวก็ อุ้ย ถ้าเปิดได้สีเขียวก็ อุ้ย โอ้ สามล้านห้า อุ้ย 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 สี่ล้านหก อุ้ย อุ้ย สองล้านแปด อีกสองครั้ง อุ้ย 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 โอ้ อุ้ย ทุกคน ทุกคนสิบเจ็ดล้านสิบเจ็ดล้านโอ้ยมีสิบล้านแล้วว่ะไม่เคยมียี่สิบล้านเลยอะทุกคนเขินอะ โอ้ ถ้า เหลือยี่สิบล้านเราจะเลิกแล้วนะคะ อุ้ยพอแล้ว โอเคทุกคน ก็ ดูเป็นแนวทางนะคะ กด อ้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะทุกคนวันนี้ เพราะว่าเราทำคลิปครั้งแรกนะคะทุกคนอย่าลืมแอดเพื่อนเรามาด้วยนะคะเราอยากมีเพื่อนค่ะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ